ค่ะสายๆนะคะสายๆเฮากับมาเบิงตัวเลขแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะผลที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะคะห้าสามเจ็ดสามเจ็ดสองนะคะบนสามเจ็ดสองล่างเจ็ดสามนะคะนะคะนะคะเมื่อคืนนี้นะคะไปโชคไปมานกันแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะคะนะคะเมื่อนี้นะคะเฮาก็สิมาตามแนวทางนะคะของคุณพ่อวังสามขานะคะคุณพ่อเพิ่นให้แนวทางมาแล้วนะคะแอดก็เลยสิฟ้าวออกมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะค่ะการบ่เสียเวลาเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของคุณพ่อวังสามขากันเลยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะคุณพ่อเพิ่นให้สองนะกับหนึ่งนะคะเข้าที่สองนะคะเข้าที่สองเข้าที่สองนะคะจับคู่ให้หลุดนะคะคุณพ่อเพิ่นก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องเด้อค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะลาวพัฒนานะคะไปเขามารับชมแล้วก็ฝากเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อจะได้บ่พลาดตัวเลขแนวทางนะคะจากทางช่องแม่เกดคนมักเลขเด้อจ้ะวิ่งรูดสายวิ่งสายรูดเอาไปแนมเบิ่งเด้อจ้ะมีเขาแน่รุดแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะให้มานะคะให้มาสามกับแปดนะคะสามกับแปดนะคะจับคู่ สามเจ็ดนะคะ สามสี่ สามเก้า คันสีว่าจับให้หลายโตหลายคู่เนาะค่ะมันก็หลายคู่เนาะค่ะเพราะว่าคุณพ่อวังสามขาว่า ให้เน้นที่เลขวิ่งนะคะ เน้นที่เลขวิ่งเลยนะคะ มันจับให้มาทีละ หกคู่นี่เนาะค่ะ เน้นที่เลขวิ่งนะคะเน้นที่เลขวิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม กัน สามสามกับแปดแปด สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดนะคะ เพิ่นก็เน้นให้มากนะคะเพิ่นก็เน้นให้ที่ เน้นให้ที่แปดนะคะ เน้นให้ที่แปดเด้อค่ะ หมวดไว้นะคะ ตัวกัน เอาค่ะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะลาวพัฒนาวันศุกร์วันที่ยี่สิบสองกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของแนวทางนะคะของคุณพ่อวังสามขาวิ่งลูดบนล่างสามกับแปด จับคู่สามเจ็ด สามสี่ สามเก้า แปดเจ็ด แปดสี่ แปดเก้าตัวกันสามสามกับแปดแปดนะคะ เด่นที่แปดรองที่สามนะคะนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ มักชอบลาวพัฒนานะคะเอาไปไว้ทะแนมเบิงเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ทางช่องเองก็ได้เอามาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะก่อนอื่นนะคะแอดก็ขอขอบคุณนะคะคุณพ่อวังสามขานะคะที่ได้เอาตัวเลขแนวทางนะคะ เอามา แบ่งปันทางช่องนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสิเข้าสิรุดกับยาบากันเด้อค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะมักชอบลาวพัฒนา ถูกหวยรวยไปนำกันวันศุกร์นี้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนนะคะสำหรับคลิปนี้ แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ